กรรมความเพียรมหาจักรพรรดิวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกแปด ครั้งที่ สิบแปด เฟซบุ๊ก หนุ่มน้อยคำภีร์รหัสเพียร ห้าขีดสองสี่หนึ่ง วันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกแปด ครั้งที่ สิบแปด ที่ข้าพเจ้านายบุญนำมนตรีวงศ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญบทที่หนึ่ง สมันตาจักวาเรสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังสุมุนิราชัสสุสุนันตุสัคขโมกทังสักเคกาเมจรูปีคิริสิขระตเตจันตะริเขวิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวะนะขะหาเนเคหวัตุมหิเขเตภูมาจยันตุเทวาชละทะละวิสเมยขะคันทัพพนาคาติตันตาสันติเกยังโมนิวะระวัจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโรอยัมมทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมมทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมมทันตาบทที่สอง อิมินาสการเรนะพุทธังหิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังหิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังหิปูชยามะ บทที่สาม <coughs> อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังภวเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สี่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หก นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติมิหุตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติมิหุตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติมิหุตุสัพพทาบทที่เจ็ด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติบทที่แปด สวากขาโตภควะโตธัมมะ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญุติบทที่เก้า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโยยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะที่ทางจัตตาริปุริสจุคานิอัฏฐาปุริสบุคลาเอสัพภควโตสาวกสังโฆอาหเนโย ปาหเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกสาติบทที่สิบ ยานีทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาอันตาลิเคสเพวะภูตาสมุ สุมานาภวันตุ อัฏฐโคสกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานานิสาเมธาสพเพเมตังกโรธมนุสสิยาปชายะเทวะ จรัตโตจหิรันติเยพลิงตัสมาหิเนรักขะ อัต ตัปปมัตตายังกิจจิวิ ตังทิวาหระอธิวาหตุงวา ยังกิจจิวิตังอิทะอิทวาหุรังวาสเคสุวา ยังรัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจวัชนะโสธิ โสธิโหนตุ อายังวิราคะ มะตังปณิตังทะชัตคทาสกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิจจิอิทัมปิเมธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเต ยัมพุทธเสโถปริวันนะนี ยีสุจิงสมาธิมานัตตริกัจยะมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชาติ วิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะโสสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสปังสตังปาสัทธา จัตตาริเอเตนิยุคานิโหนติทักขิเตทักขิเนยา สุขตัสสาสาวกาเอเตเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปกุยุตตามนัสสาทัมเหนะนิกามิโนโคตมัสสานะนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติง พุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยะทิงทาขีโลปตะวิงสิโตสิยาจตุพิ วาเตพิอสัมปยัมปิโย ตถูปทังสัพปุริสังวทามิโยอาระ อาริยสัจจานิอเวจจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจจวัสสุวัติโหนตุ เยอริยสัจจานินิภาวะยันติคัมภีระปัญเยนะสุทิ เทสุเทสิตานิกิจจาปิเตโหติพุสัมปมัตตาเตนะเตภวังอัฏฐมยมาปยันทิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ สหวัสสะทัสสะนะสัมปทายะ ตายสุธัมมาช หิตาภวันติสกยาทิ ทิวิจิกิจฉิตัจจะศีลพตังวาปิยะทัตถิกิจจิ จาตุหาปยาหิ จะวิปมุตโตชะ ชะจาพิธานานิอัทโภ กาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ กิจจาปิโสกัมมังกะโรติปะกังปาปะกังกายเยนะวาจายุทธะเจตัสสาวาอัทโภโสตัสสะปจิตฉะทายะอัทภตาทิตตะ ปัสทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเค รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ วนัปปคุมเพภสาพุทสิตะเคคิมหานะเมมาเสปะ ธมัสสมิงคิมเหปทูปมังธัมมวรังอเทสยินิพพานะคามิง ปะระมังหิตายะอิธัมปีพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วโรวรัญญูวระโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิธัมปีพุทไธ รัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุทีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายะติกิยะติเกภวัสสมิงเตขีนะพิชาอาวิรุฬหิฉันทานิพันติธีรายะทายัมปทีโปอิทัมปีสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยาธานิภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาอันตลิเขตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตังพุทธังส นะ มัสนามัสสามะสุวัตถิโหนตุยานีทะภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมัง นามัสสามะสุวัตถิโหนตุยานีทะภูตานิสมาคติยานิภูมานิวายานิวาอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนามัสสามะสุวัตถิโหนตุ สัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพะสันตาปปัชชิโตสัพพะสัพพะเวระมะติกันโตนิพุตโตจะตวังภวาสเพติโยวิวัชชันตุสัพพมังคะสเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อภิวาทนสีลีสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง